โอเยออดิชั่นมาเมื่อไรมันเมื่อนั้น โอเยออดิชั่นมาเมื่อไรมันเมื่อนั้นโอเยออดิชั่นมาเมื่อไรมันเมื่อนั้น โอเยออดิชั่นมาเมื่อไร
มันเมื่อนั้น
สวัสดีค่ะ เกรซค่ะ สุมิตากองโคตร พรีเซนเตอร์ออดิชั่นแดนซ์ดันดาวประจำเดือนมกราคม ตัวละครชื่อ Indie Baby แฟม Indie World Level หกสิบเก้า ค่ะ เล่นออดิชั่นมา แปด ปีแล้วค่ะ เริ่มเล่นเพราะว่าเพื่อนชวนให้เล่นค่ะ ปัจจุบันยังเล่นอยู่เพราะว่ามีความผูกพันกับน้องๆในแฟมค่ะ ค่ะ ปัจจุบันเกรซทำงานแล้วค่ะ แล้วก็ถ้ากลับมาจากทำงานนะคะ ก็จะกลับมาเปิดคอมค่ะ แล้วก็เล่นออดิชั่นใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะต่อวันค่ะ โหมดที่ชอบเล่นมากที่สุดคือโหมด เค ซี แปด ค่ะ ที่ชอบเล่นเพราะว่ามันเป็นโหมด normal ค่ะ ที่ใครๆเขาก็เล่นกันค่ะ เข้าห้องไหนเขาก็เล่น รู้จักกิจกรรมแดนซ์ดันดาวมาจากหน้าเว็บแฟนเพจนะคะ แล้วก็เคยลงแดนซ์ดันดาวมา สอง เดือนแล้วค่ะ คือเดือนสิงหาและเดือนตุลาค่ะ เหตุผลที่สนใจลงกิจกรรมเดือนนี้ เนื่องจากแคมเปญน่าสนใจให้ส่งคลิปมาขอพรจากแซนต้าได้หนึ่งข้อ พรที่เกรซขอ เกรซก็เลยขอให้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีแต่ความสงบสุขค่ะตอนที่รู้ว่าติด สิบ คนสุดท้ายนะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ส่งมาหลายกิจกรรมไม่เคยติด สิบ คนสุดท้ายเลยค่ะ ครั้งนี้ติด สิบ คนสุดท้ายก็รู้สึกดีใจ แล้วก็รู้สึกว่าพรที่เราขออาจจะเป็นจริงค่ะ วิธีการเรียกคะแนนโหวตนะคะ ก็ไปดูกติกาที่ทางออดิชั่นตั้งขึ้นมานะคะ ซึ่งในกติกาจะมีการโหวตโดยใช้ cash และใช้รอบเต้นค่ะ ในส่วนตัวก็มีเพื่อนที่เติมเงินในเข้าเกมเยอะอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยไปติดต่อเพื่อนว่าถ้าเกิดเติมเงินเข้าเกมแล้วก็ขอให้มาโหวตให้ค่ะ ส่วนที่เป็นรอบเต้นก็น้องๆในแฟมอะค่ะ ช่วยๆกันค่ะ วันนี้ที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับออดิชั่นก็รู้สึกมีการทำงานเป็นทีมอะค่ะ พี่ๆทุกคนก็น่ารักค่ะ กิจกรรมแดนซ์ดันดาวก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ให้ผู้เล่นได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม อีกทั้งยังได้เงินรางวัล แล้วก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ประจำเดือนนั้นๆด้วยค่ะ อย่าลืมส่งภาพหรือคลิปตามโจทย์ในแต่ละเดือน แล้วเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ ผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท และเป็นพรีเซนเตอร์ในเกมออดิชั่นเหมือนเกรซนะคะ
มาเมื่อไรมันเมื่อนั้นนี่เกมอะไรไม่รู้ มาเมื่อไรมันเมื่อนั้น